J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And when
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับบูรณาการนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับบูรณาการกันเลยนะคะ ค่ะให้เด็กนะคะหยิบหนังสือธรรมชาติรอบตัวนะคะ หนังสือธรรมชาติรอบตัว เขาจะเป็นเล่มสีฟ้ามีหน้าตาแบบนี้เลย อ่าเด็กเจอหรือยังเอ่ย อ่าถ้าเกิดว่าเจอแล้ว ให้เด็กนะคะเปิดมาหน้านี้รอเพื่อนได้เลยนะคะ สำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่แปดนั่นเอง หน้าที่แปดนะคะเขาจะมีเลขแปดอาราบิกนะคะอยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายมือตรงนี้เลย อ่าเด็กๆค่อยๆเปิดทีละหนึ่งหน้านะคะ ค่ะเจอหรือยังคะ อ่าถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะเขามีหัวข้อเรื่องว่านับจำนวนสัตว์อ่ามาดูพี่ช้างนะคะพี่ช้างเขาบอกว่าให้เด็กนะคะนับจำนวนสัตว์ในภาพนะคะแล้วเขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสัตว์ตัวที่หนึ่งกันเลยนะคะที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีขาวตรงนี้เลยสัตว์ตัวที่หนึ่งสัตว์ชนิดนี้เขามีชื่อว่าอะไรเด็กรู้จักไหมคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะสัตว์ชนิดนี้นะคะเขามีชื่อว่ากระต่ายนั่นเองนะคะค่ะทีนี้เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าในภาพกระต่ายเขายืนอยู่ตรงไหนคะ อ่านี่เลยกระต่ายสีชมพูเขาจะยืนอยู่ใต้ต้นไม้อ่าเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะว่าเขามีกระต่ายทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สองอ่ามีกระต่ายนะคะทั้งหมดสองตัวนั่นเอง ค่ะทีนี้สำหรับกระต่ายสองตัวก็จะมีค่าเท่ากับเลขสองนะคะเราก็จะมาเติมเลขสองลงในช่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ในกรอบสีขาวของรูปภาพกระต่ายนี่เลยนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการเขียนเลขสองนะคะเราจะเริ่มจากตรงนี้เลย โค้งหัวเป็ดลากเฉียงลงมาด้านหน้า ลากตรงไปด้านหลังแบบนี้เลยกลายเป็นเลขสองนั่นเองนะคะ ต่อมามาดูรูปภาพรูปต่อมาสำหรับรูปภาพรูปนี้คือรูปอะไรคะ อ่ารูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปภาพกระรอกนั่นเองนะคะ เอ๊ะเด็กลองสังเกตดูสิคะว่าในภาพกระรอกเขาอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าเขาอยู่บนต้นไม้ตรงนี้ใช่ไหมคะอีกหนึ่งตัวแล้วก็มีตรงไหนอีกคะ อ่านี่เลย อยู่ในโพรงนั่นเอง อ่า อ่านี่เลยอยู่ในโพรงนั่นเองนะคะจะเป็นโพรงของต้นไม้นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนับนะคะว่าในภาพจะมีรูปภาพกระรอกทั้งหมดกี่ตัวนับไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สองอ่ารูปภาพกระรอกนะคะก็จะมีทั้งหมดสองตัวเหมือนกันนะคะค่ะทีนี้เด็กเห็นตรงนี้ไหมคะที่เป็นรูปภาพกระรอกในกรอบสี่เหลี่ยมสีขาว อ่าเดี๋ยวเราจะมาเติมเลขสองนะคะลงในกรอบสี่เหลี่ยมสีขาวตรงนี้เลยนะคะ สำหรับวิธีการเขียนเลขสองก็เหมือนตัวนี้เลยนะคะเหมือนเดิมเลย โค้งหัวเป็ดลากเฉียงลงมาด้านหน้าลากตรงไปด้านหลังอ่าเป็นเลขสองเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะคะรูปภาพรูปต่อมาคือรูปอะไรเอ่ย อ่าคือรูปภาพหมี เอ๊ะเด็กลองสังเกตดูในภาพสิคะว่าเจ้าหมีเขาอยู่ตรงไหนเอ่ยแล้วเขามีทั้งหมดกี่ตัวนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง อ่ามีหมีนะคะทั้งหมดหนึ่งตัวนั่นเอง เราก็จะมาเติมเลขหนึ่งนะคะลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยหรือว่าอ่าในช่องว่างในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะอ่าวิธีการเขียนเลขหนึ่งนะคะ ลากเฉียงขึ้นไปด้านบนลากตรงลงมาเป็นแบบนี้เลยคือเลขหนึ่งนั่นเองอ่าครูเพิ่งเขียนตัวใหญ่เกินไปเดี๋ยวครูเพิ่งใช้ยางลบลบ อ่าเขาไม่สวยเลยแล้วเดี๋ยวครูเพิ่งจะเขียนใหม่นะคะ ลากเฉียงขึ้นไป ลากตรงลงมานี่เลยเป็นเลขหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมามาดูรูปภาพรูปต่อมาตัวสีเขียวตัวนี้เขาคือรูปอะไรคะเด็กๆอ่าเขาคือรูปภาพกบนั่นเองอ่าทีนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าในภาพมีรูปภาพกบเขาอยู่ตรงไหนคะ อ่านี่เลยเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนั่นเองนะคะอยู่ในน้ำนะคะแล้วเขาก็เกาะอยู่บนใบบัวนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะว่าในภาพมีรูปภาพกบนะคะทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สามอ่ะมีรูปภาพกบนะคะ ทั้งหมดสามตัวนั่นเอง เราก็จะมาเติมเลขสามลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ วิธีการเขียนเลขสามนะคะ โค้งหนึ่งโค้ง โค้งไปข้างหลังอีกหนึ่งโค้งแบบนี้เลย กลายเป็นเลขสามนั่นเอง ต่อมารูปภาพรูปต่อมารูปภาพรูปนี้คือรูปอะไรคะ อ่ารูปภาพรูปนี้นะคะ ก็คือรูปภาพปลานั่นเองนะคะ อ่าในภาพนะคะจะมีปลาทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าในภาพนะคะจะมีรูปภาพปลานะคะทั้งหมดสี่ตัวนั่นเอง เราก็จะมาเติมเลขสี่นะคะลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ วิธีการเขียนเลขสี่นะคะ ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากตรงไปด้านหลัง ยกดินสอแล้วก็เติมหางด้วยการลากตรงลงมาแบบนี้นะคะ อ่าต่อมา รูปภาพรูปต่อมา รูปภาพรูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย อ่ารูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปภาพนกนั่นเองนะคะ นกสีฟ้าเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนับนะคะว่านกสีฟ้าที่อยู่ในภาพนี้ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ารูปภาพนกนะคะจะมีทั้งหมดห้าตัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะ เขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เลย ลากตรงลงมาโค้งไปด้านหลัง แล้วก็เติมหัว แบบนี้เลยด้วยการลากตรงไปด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ อ่าต่อมานะคะ รูปภาพรูปต่อมา รูปภาพรูปนี้นะคะ ก็คือรูปภาพเป็ดนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้เด็กๆเห็นเป็ดไหมคะว่าเขาอยู่ตรงไหนคะ อ่าเขากำลังลอยอยู่ในน้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าในภาพมีเป็ดทั้งหมดกี่ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สามอ่าในภาพนะคะจะมีเป็ดนะคะทั้งหมดสามตัว เราก็จะมาเติมลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ โค้งหนึ่งโค้ง โค้งไปข้างหลังอีกหนึ่งโค้งแบบนี้เลย กลายเป็นเลขสามเสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะอ่าเดี๋ยวเขาเพิ่งจะให้เด็กนะคะทำให้เสร็จให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเขาเพิ่งจะไปหน้าต่อไปรอเลยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่เก้านั่นเองนะคะหน้าที่เก้านะคะจะมีเลขเก้าอาราบิกนะคะอยู่ด้านล่างฝั่งขวามือตรงนี้เลยนะคะ อ่าถ้าเกิดว่าเด็กๆเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะเขามีหัวข้อเรื่องว่าชื่อสัตว์ในพยัญชนะไทยนะคะ อ่ามาดูพี่ช้างเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะฝึกอ่านแล้วก็เขียนพยัญชนะไทยนะคะอ่าตามรอยปะนะคะที่เป็นชื่อสัตว์นั่นเองให้เสร็จให้เรียบร้อยอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในภาพนะคะ ภาพที่หนึ่งที่ครูเฟื่องชี้ภาพนี้คือรูปภาพอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์ชนิดนี้เขามีชื่อว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะสัตว์ชนิดนี้นะคะเขามีชื่อว่าไก่นั่นเองนะคะซึ่งพยัญชนะของเขานะคะก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวกอไก่นั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเขียนตามรอยปะกอไก่นะคะ ลากตรงขึ้นไปโค้งปากไก่ โค้งไปด้านหลังลากตรงลงมา อ่าเสร็จเรียบร้อยต่อมามาดูรูปภาพรูปนี้ค่ะสำหรับรูปภาพรูปนี้เขาคือรูปอะไรคะ อ่าเขาคือรูปภาพควายนั่นเองนะคะพยัญชนะที่อยู่ด้านข้างก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวอะไรคะ อ่าเป็นพยัญชนะตัว คอควายนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเขียนตามรอยปะพยัญชนะตัวคอควายกันเลยนะคะ ม้วนหัววงกลม ลากเฉียงลงมาด้านล่างลากตรงขึ้นไปโค้งไปด้านหลัง ลากตรงลงมา เสร็จเรียบร้อยต่อมารูปภาพรูปต่อมารูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย อ่ารูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปภาพงูนั่นเองนะคะพยัญชนะที่อยู่ด้านข้างนะคะก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวงองูงอนั่นเอง ม้วนหัววงกลมลากตรงลงมาลากเฉียงขึ้นไปด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะมาดูรูปภาพรูปต่อมาสำหรับรูปภาพรูปนี้สัตว์ชนิดนี้นะคะเขามีชื่อว่าช้างนั่นเองพยัญชนะที่อยู่ด้านข้างนะคะก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวชอช้างชอนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนตามรอยปะพยัญชนะตัวชอช้างชอกันเลยนะคะ เริ่มจากการม้วนหัววงกลมม้วนหัวใหญ่ ลากตรงลงมาด้านล่างลากตรงไปด้านหลังลากตรงขึ้นด้านบนแล้วก็เติมหางให้เขานั่นเองนะคะกลายเป็นพยัญชนะตัวชอช้างชอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปรูปภาพรูปต่อมา สำหรับรูปภาพรูปนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าสัตว์ชนิดนี้เขามีชื่อว่าอะไรคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ สัตว์ชนิดนี้นะคะเขามีชื่อว่า เต่านั่นเองนะคะ อ่าพยัญชนะที่อยู่ด้านข้างนะคะ ก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวตอเต่าตอนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเขียนตามรอยปะพยัญชนะตัวตอเต่าตอกันเลยนะคะ เริ่มจากการม้วนหัววงกลม ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากตรงขึ้นไป โค้งหัวแตก ลากตรงลงมา กลายเป็นพยัญชนะตัวตอเต่าตอนั่นเองนะคะ ต่อมารูปภาพรูปต่อมาสำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะ ก็คือรูปภาพหนูนั่นเองนะคะ หนู พยัญชนะที่อยู่ด้านข้างรูปภาพหนู ก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวนอหนูนอนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเขียนตามรอยปะกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมามาดูรูปภาพรูปต่อมา สัตว์ชนิดนี้เขามีชื่อว่าอะไรคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ สัตว์ชนิดนี้เขามีชื่อว่าปลานั่นเอง พยัญชนะที่อยู่ด้านข้างรูปภาพปลานะคะ ก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวปอปลาปอนะคะ ม้วนหัววงกลม ลากตรงลงมา ลากตรงไปด้านหลัง ลากตรงขึ้นด้านบนแบบนี้เลย ต่อมา อ่ามาดูรูปภาพรูปต่อมา สัตว์ชนิดนี้เขามีชื่อว่าอะไรคะ อ่าสัตว์ชนิดนี้เขามีชื่อว่าผึ้งนั่นเองนะคะ พยัญชนะที่อยู่ด้านข้างรูปภาพผึ้งนะคะ ก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวผอผึ้งผอนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเขียนตามรอยปะพยัญชนะตัวผอผึ้งผอกันเลย อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมามาดูรูปภาพรูปต่อมา สัตว์ชนิดนี้เขามีชื่อว่าอะไรคะ อ่าสัตว์ชนิดนี้เขามีชื่อว่าม้านั่นเอง พยัญชนะที่อยู่ด้านข้างก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวมอม้ามอนะคะ มอม้ามอม้วนหัววงกลม ลากตรงลงมา ม้วนหัวไปด้านหน้า ลากตรงเฉียงไปด้านหลัง ลากตรงขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลย กลายเป็นพยัญชนะตัวมอม้ามอนะคะ ต่อมารูปภาพรูปต่อมา รูปภาพรูปนี้คือรูปอะไรคะ อ่ารูปภาพรูปนี้ก็คือรูปภาพลิงนะคะ พยัญชนะที่อยู่ด้านข้างรูปภาพลิงก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวลอลิงลอนะคะ ม้วนหัววงกลมโค้งไปด้านหลัง ลากตรงขึ้นไปด้านบนโค้งไปด้านหน้าแบบนี้เลย กลายเป็นพยัญชนะตัวลอลิงลอนะคะ ต่อมาค่ะ สัตว์ชนิดต่อมา สัตว์ชนิดนี้นะคะ เขามีชื่อว่าเสือนั่นเองนะคะ พยัญชนะที่อยู่ด้านข้างก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวสอเสือสอนะคะ ม้วนหัววงกลม โค้งไปด้านหลัง ลากตรงขึ้นไป โค้งไปด้านหน้า แล้วก็เติมหางให้เขาแบบนี้ด้วยนะคะ อ่า ตัวสุดท้ายเลย สัตว์ชนิดนี้เขามีชื่อว่านกฮูกนะคะ อ่า พยัญชนะที่อยู่ด้านข้างนะคะ ก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวหอนกฮูกหอนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเขียนตามรอยปะหอนกฮูกหอกันเลย อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะครูฟ้องก็ได้เขียนให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ และถ้าเด็กคนไหนนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นของตนเองด้วยนะคะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวก็จะให้เวลาเด็กๆได้ทำให้เสร็จให้เรียบร้อย อ่า ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เสร็จก็สามารถดูของห้องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ